สองพี่น้องกับเขื่อน
The Two Brothers and the Dam.
ในหมู่บ้านริมน้ำ มีพี่น้องสองคน ชื่อ นายแสนสุข และนายร่วมใจ
In a village by the water, there were two brothers named Mister Saensuk and Mister Ruamjai.
พวกเขาทั้งสองคนเป็นชาวนาที่มีความสามารถ
Both of them were talented farmers.
แต่นายแสนสุขนั้นเห็นแก่ตัวและรักความสบาย
But Mister Saensuk was selfish and loved his comfort.
เขาไม่เคยคิดถึงประโยชน์ของคนอื่นเลย
He never thought about others' benefits.
ข้าสามารถทำได้คนเดียว เขาบอก
I can do it alone, he said.
ในทางตรงกันข้าม นายร่วมใจนั้นใจดีและรักการทำงานร่วมกัน
In contrast, Mister Ruamjai was kind and loved working together.
เขาเชื่อว่าความสำเร็จที่แท้จริงต้องมาจากทุกคน
He believed that true success must come from everyone.
วันหนึ่ง ลุงคำผู้เป็นผู้นำหมู่บ้าน ได้ขอให้ทุกคนรวมตัวกัน
One day, Uncle Kham, the village leader, asked everyone to come together.
เราจะต้องสร้างเขื่อนเก็บน้ำ เพื่อรับมือกับภัยแล้งที่กำลังจะมาถึง
We must build a dam to prepare for the coming drought.
นายร่วมใจเริ่มต้นทำงานทันที ด้วยความเต็มใจ
Mister Ruamjai started working immediately, with a willing heart.
เขาทำงานหนักโดยไม่คิดถึงตัวเอง
He worked hard without thinking about himself.
แต่พี่ชายของเขาไม่เห็นด้วย และเริ่มมีพฤติกรรมเห็นแก่ตัว
But his brother disagreed and began to have selfish behavior.
ข้าไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้น นายแสนสุขกล่าว
I don't need to do that, Mister Sansuk said.
ที่นาของข้ามันจบปัญหาเรื่องนี้ไปนานแล้ว
My field has graduated from such problems a long time ago.
เขาซื้อปั๊มน้ำขนาดใหญ่ ราคาแพง เพื่อดึงน้ำมาใช้คนเดียว
He bought an expensive big water pump to get water alone.
นี่คือวิธีที่ฉลาดที่สุด เขาคิด
This is the smartest way, he thought.
ชาวบ้านร่วมมือกันทำงานอย่างขยันขันแข็ง
The villagers worked together diligently.
พวกเขาสร้างเขื่อนขึ้นมาอย่างรวดเร็ว
They made the dam fast.
ความรักในการทำงานร่วมกันทำให้พวกเขามีความสุข
Their love for working together made them happy.
เมื่อฤดูแล้งมาถึง น้ำในคลองก็แห้งขอด
When the drought arrived, the water in the canal dried up.
ปั๊มน้ำของนายแสนสุขดูดได้แต่น้ำโคลน
Mister Saensuk's water pump could only get muddy water.
ทำไมมันถึงไม่ได้ผล เขาบ่น
Why isn't this working? He complained.
ต้นข้าวของเขาเริ่มเหี่ยวเฉาและไม่เติบโต
His rice plants started to wither and didn't grow.
ในทางตรงกันข้าม เขื่อนของหมู่บ้านเต็มไปด้วยน้ำใสสะอาด
In contrast, the villagers' dam was full of clear, clean water.
พวกเขามีน้ำใช้ นายแสนสุขอุทาน
They have water to use, Mister Saensuk exclaimed.
เขาเฝ้ามองดูจากที่ไกลๆ อย่างรู้สึกอับอาย
He looked on from far away, feeling ashamed.
ที่นาของเขากลายเป็นที่ดินแห้งแล้ง โดยไม่มีใครช่วย
His field became dry land, without anyone helping.
ข้าทำผิดไปแล้ว เขาร้องไห้
I was wrong, he cried.
นายร่วมใจเดินมาหาเขา และพูดอย่างใจดี
Mister Ruamjai walked to him and spoke kindly.
พี่ชาย คุณค่าไม่ได้อยู่ที่การทำอะไรคนเดียว
Brother, the value isn't in doing things alone.
แต่เป็นสิ่งที่เราทำร่วมกันต่างหาก
But it is what we do together.
นายแสนสุขรู้สึกละอายใจกับพฤติกรรมในอดีตของเขา
Mister Saensuk felt ashamed of his past behavior.
เขาขอโทษทุกคนในหมู่บ้าน
He apologized to everyone in the village.
ชาวบ้านต้อนรับเขากลับมาด้วยความยินดี
The villagers welcomed him back happily.
และตั้งแต่นั้นมา เขาก็ได้เรียนรู้ความจริงที่สำคัญ
And from then on, he knew an important truth.
ว่าการร่วมมือกันนั้นมีค่ากว่าเงินทั้งหมดที่เขามี
That working together had more value than all the money he had.
เขาเริ่มทำงานอย่างมีความสุข กับน้องชายและทุกคน
He began working happily with his brother and everyone.
และแปลงนาของเขาก็กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง
And his rice field became fertile again.
นายแสนสุขเข้าใจแล้วว่า ไม่มีใครสามารถประสบความสำเร็จได้ โดยไม่มีผู้อื่น
Mister Saensuk knew that no one could succeed without others.
เพราะคุณค่าที่แท้จริงของการทำงาน คือการทำให้เกิดประโยชน์ส่วนรวม
Because the true value of work is making a common good.
ข้อคิดจากเรื่อง เรื่องราวของนายแสนสุขและนายร่วมใจ สอนให้เราเห็นว่า ความสำเร็จที่ยั่งยืน ไม่ได้มาจากการทำงานคนเดียว แต่มาจากการทำงานร่วมกัน การเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมและช่วยเหลือผู้อื่นนั้น มีคุณค่าและสร้างความมั่นคงที่แท้จริงในระยะยาว การแบ่งปันและการร่วมมือกัน ไม่ใช่การเสียเปรียบ แต่คือการลงทุนในอนาคตที่ทุกคนจะได้รับประโยชน์ร่วมกัน